พลังผลปีศาจอะไรบ้างครับที่ตื่นแล้ว part 2โดยผลที่ตื่นอีกผลนะครับคือผลแม่เหล็กของยุทธัตคิดครับเขาสามารถสร้างแม่เหล็กกับพื้นที่โดยรอบได้ทุกอย่างเลยใช่คล้ายๆว่าอยากให้พื้นที่ตรงนี้อยากจับปุ๊บกลายเป็นขั้วบวกขั้วลบโดยปกติเนี่ยตัวเขาจะเป็นแม่เหล็กเองใช่ไหมแต่พอผลตื่นปั๊บเนี่ยเขาจะทำให้พื้นที่โดยรอบหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาจับเนี่ยกลายเป็นแม่เหล็กสามารถสร้างพื้นที่ใหม่ขึ้นมาได้ครับ2ครับทาฟาก้ารอครับจากปกติพลังของเขานะครับจะสามารถสร้าง room จากตัวเขาเองได้พลังของเขาเนี่ยจะอยู่กับตัวเขาแต่หลังจากที่พลังตื่นเนี่ยเขาสามารถสร้าง room จากตรงอื่นได้เลยครับและก็สามารถใช้ room เนี่ยเข้ากับอาวุธหรืออะไรก็ได้เขาเรียกว่า re-room ครับ3นะครับการตื่นของผลปีศาจโกมุโกมุครับหรืออีกชื่อที่เรารู้นะครับฮิโตะโมเดลนิกะนั่นเองครับหลังจากที่ผลฮิโตะเนี่ยโมเดลนิกะเนี่ยแรกๆจะสามารถทำให้ผู้ใช้เนี่ยเป็นยืดเป็นมนุษย์ยางได้ใช่ไหมแต่หลังจากที่ตื่นแล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นเทพนิกะร่างจำแลงของเทพครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวร่างกายก็จะเปลี่ยนไปครับสามารถทำให้พื้นที่โดยรอบในกลายเป็นยางหรือว่ากลายเป็นอิสระได้หมดแม้แต่อากาศหรือว่าฝุ่นก็ทำได้ครับ4นะครับร็อบลุจิแมวเป้าของเรานั่นเองครับเป็นผลเสือดาวครับจากปกติเขาจะเป็นเสือดาวใช่ไหมหลังจากที่ตื่นเนี่ยเสือดาวของเขาเนี่ยจะมีอาภรณ์สีดำปกคลุมอยู่ด้านหลังครับแล้วก็จะมีการความถึกขึ้นการโจมตีอะไรต่างๆจะอัพขึ้นไปอีกครับลูกเล่นก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าไม่ใช่ผลปีศาจสายมายาหรือว่าสายดึกดำบรรพ์อะไรต่างๆนั่นแหละครับ5นะครับคาคุก็คือยีราฟนั่นแหละครับก็จะเหมือนกันกับล็อบลุจีนั่นแหละก็คือเป็นยีราฟที่มีอาภรณ์สีดำปกคลุมอยู่เขาก็จะอึดถึกทนขึ้นแต่ก็ยังสู้โซโลไม่ได้ทั้งที่โซโลยังไม่ได้ตื่นอะไรเลยโหนะครับร่างของแซทเทิร์นนะครับอันนี้มันจะก้ำกึ่นระหว่างผลปีศาจหรือว่าพลังนี่สิแต่ร่างกายของเขาเนี่ยจะมีอาภรณ์สีดำเหมือนกันก็เลยคิดว่าคงเป็นพลังที่ตื่นแล้วแหละครับแต่ก็ไม่ confirm นะครับว่าจะเป็นผลปีศาจจริงๆหรือเปล่าและนี่คือผลปีศาจที่ตื่นแล้วถ้าใครยังไม่ดู part แรกครับกลับไปดูก่อนครับ